ใหม่ดู Oppa Thuchy พร้อมกันได้แล้ววันนี้
นี่มันคลิปผี
สวัสดีครับทุกคนผมคุณหนุ่มทัชชี่นะครับ ตอนนี้อยู่กับคุณหญิงน้ำหนึ่ง
ทุกคนนะที่มันพาเขามาที่ไหนไม่รู้อ่ะซึ่งมันน่ากลัวมาก
คือที่นี่นะคนคือตึกร้าง6ชั้นนะ
ร้างจริง
ใช่อันนี้คือผมว่าเราแบบบังเอิญลองมาดูโลกันที่นี่แล้วบังเอิญวันนั้นเจอเจ้าของตึกเขาพอดีก็เลยมีการคุยกับเจ้าของตึกว่าเนี่ยตึกเนี้ยมีอะไรน่าค้นหาไหมเจ้าของตึกบอกผมว่าอะไรวะ ไม่มีอะไรเลยใช่ว่าไม่มีอะไรเลยขึ้นมาได้เลยเขาว่าจะถ่ายอะไรก็ถ่ายเลยเต็มที่แต่ว่าไม่มีผีเราก็ถามประวัติเขาไปเรื่อยๆนะครับทุกคนจนเขาบอกว่าที่เนี้ยเคยมีผู้ดูแลของเขาคนนึงเป็นพนักงานเขาอะไรเงี้ยแหละมาดูแลแล้วก็บังเอิญเขาเสียชีวิตที่นี่นะแต่เขาบอกว่ามันไม่มีอะไรนะแต่เขาบอกว่าเขาอะหลังจากที่เกิดเรื่องนั้นอะเขาก็เอาพระมาสวดมาแบบลงอาคมลงยันอะไรให้หมดเลยใช่ไหมแล้วก็มีอะไรนะสวดมนต์ทุกวันเพื่อป้องกันผีเหรอเขาทุกคืนก่อนนอนเขาจะสวดให้ที่ตึกนี้ตลอดมันก็เป็นเรื่องที่แปลกมากทุกคน
นั่นดิ
ถ้าไม่มีทำไมต้องสวดทุกวันตอนแรกที่มา survey นี่ผมก็ลองเดินถามชาวบ้านแถวนี้นะเขาว่า
ย้อน เขาบอก ไม่มีใครกล้าขึ้นเลย
ไม่มีใครกล้าขึ้นแม้กระทั่งกลางวันหรือกลางคืนไม่มีใครกล้าขึ้นชั้นบนเลย
แล้วมีน้องคนนึงบอกว่าให้ไปชั้น2ห้องริม
ใช่ชั้น2ห้องแบบว่าริมนู้นนะทุกคนเขาเคยเจอตรงนั้นแต่ไม่พอนะเจ้าของที่นี่ใช่ไหมเขาบอกให้เราอะลองขึ้นชั้น3ฝั่งนู้นเหมือนกันเราจะมีความรู้สึกว่าแบบเราจะอยากอยู่ที่นี่
ขนลุกเลยอ่ะเขาดูว่ามีอะไรไม่รู้สักอย่างอ่ะ
ใช่คือจริงๆเนี่ยมันก็เป็นตึกแถวมาก่อนนะคนอันนี้คือที่เห็นยังมีรถจอดอะไรอย่างเงี้ยหรือให้ตากผ้าคือเจ้าของเขาให้แบบว่าผู้เช่าแถวเนี้ยสามารถมาจอดได้
คนแถวนี้ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูค่ะว่าข้างในอ่ะมันเป็นยังไง
ใช่วันนี้เรามีอุปกรณ์มาทั้งหมด3อย่างนะมีเครื่อง motion sensor ประจำของเราแล้วก็มี EMF ใช่ไหม
EMF ของเขาอะค่ะ
แล้วก็จะมีเครื่อง Spirit Box ด้วยนะฮะซึ่งจุมมาจะเป็นคนรับบทจุดนั้น
ไม่เอา
แกต้องใช้เพราะฉันถือนี่
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่คุยกับผีอ่ะ
โอเคครับทุกคนถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปเริ่มค้นหา กันดีกว่า
อ้าวอยู่ดีไฟฉายก็ไม่ติด
ไป
เอาเสร็จแล้ว
โอ้ย
ปะ
ผมขออนุญาตใส่แมสแล้วกันการเพราะว่าฝุ่นมันเยอะมากทุกคนข้างในแบบอาจจะมีพวกเชื้อราอะไรด้วยผมว่าผมใส่กันไว้ก่อนคือสำคัญนะคนผมว่าใครจะไปแบบว่าไปพวกที่เก่าๆมืดๆอย่างเงี้ยควรใส่นะเพราะว่าบางที่เราไปมันมีเชื้อราลอยมาเลยแล้วสูดไปอ่ะมันนานๆอ่ะมันอันตราย
เพราะว่า ใช่ โอ้แล้วตรงนั้นเหมือนเป็นที่เก็บของนะคะ
เราลองไปดูให้ทั่วๆก่อนชั้นหนึ่งอันนี้คือชั้นแรกนะ
ขนลุกเลยอะพี่
คนร้อนมากเลยวะ
ค่ะ
อะไรข้างข้าว ทุกคนดูดิเห็นปะข้างมีตลอดมาเลยไปไปมาใหม่ปะ
พี่ลองดูข้างๆก่อน
ทุกคนคือตอนนี้คือ motion sensor นี่จับไม่ได้นะครับเพราะมันมืดมากไม่ได้พังใช่ปะ
คนมันล้างมานานมากอะ
ทุกคนเห็นที่ผมเห็นปะ
เฮ้ยข้างๆบินเร็วมาก
น้องหนึ่งคือ motion แบบถ่ายอะไรไม่ได้มันมืดแบบมืดเกินไปอ่ะว่าเราอาจจะต้องใช้ motion แค่แบบเป็นจุดๆ test เท่านั้นนะฮะ เฮ้ยเหี้ยไฟฉาย
เป็นไร
มันอยู่ดีไฟเบา ตรงนี้ดิ เฮ้ย
อะไร
ไฟฉายมันนี่
ไม่ไฟฉายมันจะกระดับไม่ได้เลยอะทุกคน
โอเคครับผมว่าตรงนี้ไม่มีอะไรนะเดี๋ยว เราขึ้นชั้น2เลยดีกว่าครับ
ด้วยความที่ตึกนี้นะคะสร้างแต่ปี 2540ค่ะทุกคนนานมาก
ตอนนี้มืด
กี่ปีอะ
20 กว่าปีนะ15 ปี โอ้ย คน เชี่ยน่ากลัวมาก โหมืดมากแล้วก็มองไม่ได้ไฟฉายใหญ่แล้วอะ
ว้า
ไฟฉายกูพังนะ เชี่ย
ห้องนี้ไม่ได้ถูกทำอะไรนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจว่างู
ไหน
กิ่งไม้อะ
งูอะไรลูกพ่อ
มันไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยทุกคนตรงเนี้ย
อืมใช่ใช่
เครื่อง EMF ก็ยังเป็นหนึ่งอยู่นะคะแต่ว่าเหมือนเขาจะแยกโซนห้องน้ำกับห้องนี้ไว้นะทุกคนเดี๋ยวเราลองเดินกันต่อดีกว่า
เฮ้ยต้องขี้หมาเต็มเลยต้องมีหมาขี้หมาเนี่ย
จริง นี่มันใกล้จะถึงห้องที่เขาบอกแล้วอะ ว่า
แต่ทุกคนแต่ motion sensor ก็ไม่ขึ้นอะไรเลยนะ เหลือ2ห้องสุดท้ายครับฝั่งนี้ที่เขาว่ากันโอ้ทุกคนตรงนี้มีบันไดแบบ มีตะปูอยู่เลยอะระวังนะมีตะปู
หนีไฟนะทุกคน
EMF ไงบ้างน้องหนึ่ง
EMF ยังเป็นหนึ่งอยู่ตลอดเลยค่ะ
มันเหมือนกันหมดทุกห้องเลยทุกคนใช่ไหมน้องหนึ่ง
ใช่มันเหมือนเป็น pattern เดียวกันหมดเลยอะ
คือจริงๆอะ pattern เนี่ยจะเหมือนตึกฝั่งนู้นเป๊ะนะครับทุกคน แต่แค่ตรงตึกเนี่ยเขาบอกมีปัญหาไม่รู้เขาเลยต้องปิดตัวลง
ตรงนี้เป็นทางหนีไฟนะคะ
ได้หนีไฟเฮ้ย อะไร คืออะไรช่องลิฟต์เหรอ
อะไร
ตุ๊กแก
เฮ้ยนะ
ตุ๊กแกตัวใหญ่มากเกาะอยู่พื้นเนี่ยไปดูอีกรอบ
จริงเหรอ
เชี่ยน่ากลัวมาก
อ๋อ ตัวเบลอ ทุกคนตอนนี้เราจะไปอีกฝั่งหนึ่งของตึกนะคะชั้น2
ห้องมันจะมี pattern เดียวกันหมดเลยนะห้องเปล่าๆมีจิ้งจกเกาะอยู่มันไม่รู้
ใช่ทุกห้องมี pattern เดียวกันมีแม้กระทั่ง
ครับคือคลิปนี้เราต้องขออนุญาตไม่ใช้ motion sensor นะเพราะว่าอุปกรณ์มีปัญหานะครับแล้วถ่ายไปแบบมองอะไรไม่เห็นมืดไปหมดนะ
แล้วอยู่ดีๆไฟฉายก็กระพริบไม่หยุดเลยทุกคน
ใช่ แล้วนี่ก็พังเนี่ยแล้วแบบ
อยู่ดีมันก็พังนะคะ
ก็คือแบบว่า มันมองยากเลยนะเมื่อกี้อยู่ดีหล่นจอกูหล่นแตกเรียบร้อยครับแค่นี้ก็สุดจัดแล้ววันนี้ เห็นปะ เห็นปะเมื่อกี้ขึ้น 5ขึ้น5เลย
อะไร แต่ลมมันแรงแค่ห้องเนี้ย
ห้องนี้นะ
ห้องเนี้ย
โอเคทุกคน
ขนลุกเลยทุกคนห้องเนี้ย
เราจะลองใช้ Spirit Box นะ คุย เป็นเสียงมีวะ
นั่นดิเสียงน่ากลัวจังวะ
มีดวงวิญญาณอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ มีเหรอรู้ว่ามีใช่ไหมอ่ะ
มันได้ยินว่ามี เขาบอกว่ามี
เอาอยู่ที่เสียงหาย เชี่ยวนี้เป็นอะไรวะอุปกรณ์มันพังหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยอยู่ดีพัง
มีลมแรงมาก อุปกรณ์มันเร็วไปหมดเลยทุกคน ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ครับ พูดอะไรอ่ะ
ไม่รู้ฟังไม่ออก
ใช่คุณใช่คนที่เคยดูแลตึกที่นี่หรือเปล่าครับ
เออ ขนลุกเลยทุกคนเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยตกใจ
เฮ้ยอยู่ดีมันก็ดังอะใจเต้นเลยทุกคน
ก็ไม่อะไรนะ ต้นไม้มันหล่นลงมาใส่
คนเชื่อว่าตั้งแต่เดินมามีห้องเดียวเท่านั้นที่มีลมพัด
ใช่
ห้องเมื่อกี้
น่ากลัวจริง แล้วลมพัดแบบแรงมาก ไฟฉาย อุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ยลมแรงลมพัดแล้วนะครับสังเกตทุกครั้งที่ลมพัดคืนนี้มันขึ้นตลอดเลย เสียง
อุ้ย มันขึ้นงั้นอ่ะ
อะไรวะฟังไม่รู้เรื่องเลยฟังยากมากเลยห้องเนี่ย ไม่เหมือนทุกทีอะทุกคน ที่นี่มีดวงวิญญาณอยู่หรือเปล่าครับ มีดวงวิญญาณอยู่ในตึกนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
ชัดเจน เชี่ยเชี่ยขนกูลุกเลย ไอ้เชี่ยไฟกูดับ โอ้ยเชี่ยเฮ้ย เฮีย ที่นี่มีดวงวิญญาณกี่ดวงครับ เฮ้ยแล้วทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
อยู่ดีเครื่องเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เนี่ยมันมีไฟขึ้นคืออะไรวะ
เฮ้ยเครื่องรัวอยู่ดีก็รัวทุกคน
เฮ้ยปกติไม่เป็นนะปกติไม่เคยเป็นนะใช้กี่คลิปก็ไม่เคยเป็นมาตื้อๆอย่างนี้นะแปลกมากวันนี้อุปกรณ์ของเราแต่ละอันมั่ง
อืม
เชี่ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย ไม่อยู่ดีก็ดังอ่ะ
ก็ปิดแล้วเนี่ยมันขึ้นค้างอ่ะไปครับคนเราไปต่อดีกว่า ผมว่าที่นี่มันสุดเกินไปแล้ววะ เฮ้ยชี้ เฮ้ย ไอ้ไฟบ้า โอ้ ผมว่า EMF ไม่ขึ้นอะไรนะตอนนี้ ผมว่าเราไปชั้น3กันดีกว่า ตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกถึงความอึดอัด
ใช่ความรู้สึกขนลุกเลยอ่ะทุกคน
ได้แล้วนะ ชี้ ผมว่าถึงให้ชั้น3ก่อนชั้นนี้เหลืออีก3ชั้น EP นะเดี๋ยวขอไปเซตอุปกรณ์ใหม่ก่อนนะรู้สึกอุปกรณ์เราเละหมดแล้วตอนนี้ มันแปลกมากนะฮะผมไม่เคยไปที่ไหนแล้วบอกว่าอุปกรณ์อยู่ดีพังพร้อมกันหมดทุกอย่างนะ ทุกคนดูสภาพพื้นคือผมว่าไม่มีใครขึ้นมา ของจริง ไม่มีใครขึ้นมาของจริงนะสภาพแบบเนี้ย
เครื่อง EMF ยังเป็นหนึ่งอยู่นะทุกคน
ผมว่ารอบหน้าต้องมากลางวันหน่อยวะมันกลางคืนเกินไปปะ เฮ้ยทุกคน ตามมานะเผื่อใครจะซื้อเอาเริ่ม เฮ้ยที่ไม่ฉายเนี่ยนะวันที่เงี้ยถ้าเกิดใครมาต้องใส่แมสนะผมว่านะเพราะฝุ่นมันเยอะมาก ผมว่าไม่ใช่เลขโอ้ยละ คือเลขห้อง นี่คือห้องที่เขาให้เช่า ไฟพวกเนี้ย โอ้ย ครับตอนนี้ผม เริ่มสัมผัสนะฮะ อึดอัดอึดอัดมากอึดอัดสุดๆนะฮะตรงเมื่อกี้นะฮะ อีไม่ปกติหมดเลยเหรอ
อืม
ได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินเหมือนกันนะทุกคนนะ ชี้ไม่ใช่ เหลือแค่ฝั่งโน้นฝั่งสุดท้ายละ เราจะไปลองเทสนะคนฝั่งที่เราได้ยินเสียงคนเดินแล้วเหมือนมีอะไรตกมาตลอดจากฝั่งนู้นตลอดเวลาแต่ feel จากที่ผมเมื่อกี้ผมลองเดินเรื่อยๆผมรู้สึกแบบเหมือนมีคนเดินขึ้นมาบันไดเลยอะคือไฟฉายเนี่ยผมเป็นคน test กับมือเองนะตอนก่อนมาไฟมันอยู่3แบตแบต3ขีดนะแต่พอมาถึงที่นี่ปุ๊บเราเปิดปุ๊บมันกระพริบเลยอะ คือแปลกมากเหมือนแบตมันหมดอะ
แบตกำลังจะหมดแล้วพี่เราจะไปต่อจริงเหรอ
สุดท้ายแล้วแล้วเดี๋ยวลองมาต่อ EP 2นะ EP เป็นไงคอยเช็คนะ ตอนคือห้องเนี่ยตอนผมเดินมาปุ๊บอะผมรู้สึกว่าแบบเหมือนมันมี feeling นะแต่ไม่ได้เห็นนะ เหมือนมีผู้ชายอยู่อะ จริงๆห้องเนี้ยเลย เดี๋ยวเราลองใช้วิธีคุยแล้วกัน เฮียพังได้คือผมอะตอนที่เดินขึ้นบันไดผมรู้สึกอึดอัดแล้วคนผมมองห้องนี้ผมรู้สึกแบบเหมือน สัมผัสได้ถึงเงาผู้ชายมันอยู่ในห้องเลยอะ
ทุกคนจะบอกว่าทัชชี่นะคะตั้งแต่ไปแบบว่าล่าท้าผีบ่อยๆอ่ะนางก็เซนขึ้นมาเลยทุกคนอยู่ดีจากคนที่ไม่เคยบอกว่าเห็นอ่ะแบบไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นแต่เลยอยู่ดีก็เห็นหลายครั้งมากทุกคน
ใช่ก่อนคือผมไม่เอาจริงๆคือไม่เชื่อเลยแหละคือเชื่อนะแบบไม่ได้ บอกไม่ถูกอะไม่อยากพูดคำนี้
แต่มันเป็นไปได้นะคะทุกคนด้วยความที่แบบเราไปอยู่ในที่อย่างนั้นบ่อยๆอ่ะอยู่ดีมันกระตุกต่อมเซนขึ้นมาทำให้
คือผมเคยมีหมอดูทักตั้งแต่เด็กละหลายคนไม่ใช่คนเดียวนะหลายคนทักว่าผม มีเซนส์เห็นได้แค่พูดขอคำเดียวเจอเลยแต่ผมกลัวไงตอนเด็กอะผมก็เลยไม่กล้าพูดเรื่องนี้เลยแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคน เดี๋ยวผมถามเพื่อนก่อนผมว่าผู้ชายดวงวิญญาณที่อยู่ห้องนี้เป็นผู้ชายใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย
ใช่ไหมพูดอย่างนี้อะไรสวัสดีครับใช่ไหม
ใช่ เขาบอกสวัสดีครับทุกคน ไปคุยกันต่อดิ
ลองทักทายกลับใช่ไหมสวัสดีครับ ไม่ทราบว่า ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ครับผม ห้องนี้ฟังยากนะครับผมไม่เคยฟังมันยากขนาดนี้นะ มันฟังยากมาก
อืม
เดี๋ยวเพราะตรงนี้ห้องนี้อาจจะคลื่นเบาเดี๋ยวไปห้องอื่นกันก็ได้ ว่าตรงนี้อาจจะคลื่นเบาไป โอ้มันอึดอัดว่ะ ผมก็ยังงงนะครับคนว่าไฟเลข มันถึงมี2เลขนะมีเนี่ยเลขห้องแล้วมีเลขอะไรไม่รู้คน
อืม
แปลกจัง ทุกคนคือแม่งมืดมากเอาตรงๆคือถ้าเกิดไม่มีไฟอ่ะ มันมองไม่เห็นเลยถึงไฟโทรศัพท์มันก็มองไม่เห็นเนี่ยใครมองเห็นข้างในมันนะ ก็มองเห็นปะ
ไม่เห็นเลย
ใช่ปะ แล้วมันระแวงมากเลยคุณ
อืม
ค้างคาวอ่ะ มีค้างคาวบินละเห็นปะ ตรงบันได
ใช่
หนึ่งตัวนะฮะบินเรื่อยๆเลย นี่อะไรอ่ะ อุ้ย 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 อุ้ย
อุ้ย
309 22240อุ้ยเราใครมาลบอะไรตรงนี้ลมแรงครับตรงนี้ลมแรงครับห้องนี้ อุ้ย โอ้โหลมแรงชัด
เหมือนจะอยู่ที่หน้าประตูเมื่อกี้ปะ
เดี๋ยวเราถามตรงหน้าประตูดีกว่า ว่าเขาอยู่หน้าประตูนะทุกคน ห้องนี้มีดวงวิญญาณหรือเปล่าครับ เหมือนจะไม่มี มึงได้ยินไหมกูว่า มี
คนนี้
แล้ว
คนเราว่าเราพอแค่นี้ดีกว่า เพราะมันน่ากลัวเกินไปแล้วก็ไฟฉายเรามันไม่ค่อยพร้อมด้วยทุกคน
เดี๋ยวนะฉันลืมไปฉันมี spirit box ในโทรศัพท์ฉันนี่หว่า
เจอไหมพี่ มีคนมาก่อสร้างแล้วก็ทิ้งของไว้แน่เลยอะเขารู้สึกว่าแบบมันจะเป็นของก่อสร้างในนั้นนะคะ
คนตอนนี้ motion ไหม
ทำไมพี่
motion ขึ้นมาแป๊บหนึ่งเป็นคนอยู่กลางประตูนี้เลย ห้องนี้เลย แต่เมื่อกี้ motion มันขึ้นเลยนะตรงประตูขวางประตูนี้เลยอะ
ตรงที่มีเสียงใช่ปะ
ใช่ ก็เมื่อกี้เหมือน motion ก็ขึ้นอีกแล้วอะ ตรงระเบียงอะมีคนยืนตรงระเบียงอะ
มันน่ากลัวมากเลยอะเขาอยากลงแล้วอะ
ใช่ แต่ประเด็นคือทำไมห้องนี้ เขาไม่เข้า
ใช่
เราเป็นพวกแบบว่า แนวมาพิสูจน์ให้คนยังมีความเชื่อเรื่องนี้ต่อ เราไม่พวกแนวท้าทายหรือลบหลู่นะครับทุกคน เพราะคนยังศรัทธาในเรื่องเหล่านี้แต่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคน
อีก3ชั้นนะคะทุกคนเราจะมาต่อที่ EP 2นะคะทุกคนตอนนี้เราขอไปซ่อมอุปกรณ์ก่อนนะคะทุกคนเพราะมันไม่พร้อมเลยแล้วมันอันตรายนะคะทุกคนไฟฉายไม่มีแล้วมันแบบมันมืดมากอ่ะ